ไอ้เหด้วยไอ้เห เฮ้ยออกมาดิออกมาเทียบกันดิ
เอาว่าออกมาทั้งสอง
ถ้าออกมาทั้งสามให้ทั้งสามครับ
จะให้เพื่อนๆโหวตนะคะดูจากรูปร่างภายนอก
ให้น้อง น้ำหนักมากที่สุดครับ
ไอ้เบิร์กก็หนักไอ้เบิร์กก็หนักไอ้เหี้ยเบิร์กก็หนัก
ขอเชิญเพื่อนเบือก
ไอ้เบิร์ก ไอ้เหด้วยไอ้เหด้วย
กับเหออกมา เบือกกับเหออกมาครับ เบือกออกมาครับเบือกเพื่อน
89มึงเท่าไหร่
เดี๋ยวตอนเรียนแบบนี้หรือเปล่าคะหรือว่าค่อนข้าง20
ใช่
ปีผ่านไปแล้วก็
ตอนเรียนทุเรศกว่านี้อีก
ขอเชิญเพื่อนเบือกครับเพื่อนเบือก
เพื่อนเบือครับ
เพื่อนเบือกครับ
98 โลครับ98 โล
ช่วงนี้เพื่อนติ่งไม่มานะเพื่อนติ่งมานี่ไม่
ไอ้นี่
เพื่อนติ่งมากวาดรางวัลหมดเลยครับขอเชิญเพื่อนที่น้ำหนักมากที่สุดในรุ่นครับ
เชิญเลยค่ะสาม
เจอเลยครับ
มีผู้ท้าชิงสามคน เอาเป็นว่าใครจะเป็นกรรมการตัดสินว่า
โอ้โหนี่แต่ละคนนี่รู้สึกนมสวยนะนมดี นมดีนะ นมดี
เชิญเลยค่ะ
คนที่สี่มาแล้วครับ
เอ๊ะไม่ทราบทำนมร้านไหนครับเนี่ย นมทำนมร้านไหนครับ
อันนี้ถือว่าสูสีกันมากเลยนะคะ
เท่าไหร่ครับหนักกิโลครับ เฮ้ยเอาความจริงเอาความจริง เอาความจริง
89 โล
เออจริงเปล่า
89 โลนะคะ
89
เฮ้ย
89 เท่ากัน
88
เฮ้ย โกหกโกหกโกหก
63
ไม่ใช่แล้วค่ะ63อันนั้นน้ำหนักค่ะนี่ภาพหนึ่งหรือเปล่า
บันนาวครับบันนาว
อ๋อ63บวก40ครับ103 ครับ
โอ้โห
103ชนะเลิศค่ะ
ขอแล้วครับ น้ำหนัก103เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกสบายดีครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูปหน่อยครับ พอดีเพื่อนออสโดนเขาชิงตำแหน่งไปแล้วนะครับ
คุณพี่คะเราจะเป็นการกินเที่ยวครั้งสุดท้ายนะคะถ้าจะถ่ายชิดขนาดนี้
ก็แค่นี้เลยกันนะครับ
สุดท้ายสุดท้าย
ภูมิใจมากครับ103 โลมีอะไร
เอาสุดท้ายสุดท้าย
มีอะไรครับ
หล่อสุดหล่อที่สุดให้ออกมาเอารางวัล
ไม่มีครับไม่มี
ให้รอ
ป๋ออยากได้รางวัลไหม
นี่รอสุดแล้วครับ
ป๋อมีจำนวนนะ
เอาเดี๋ยวผมเพิ่มอีกรางวัลหนึ่งครับ
รางวัลอะไรคะ
เดี๋ยว
เยอะสุด วันนี้ใครพาครอบครัวที่มี บุตรหลานมากที่สุดผมให้รางวัลเลย
อ่า
มีไหม เมื่อกี้เห็นประกาศแล้ว
สองมันมีอยู่แล้วสามใครสามได้รางวัลเลย
ใครสามใครพาน้องๆมาสามคนคะครอบครัวไหนเอ่ยมีไหมเอ่ย
ครับ
ขอเชิญออกมาทั้งครอบครัวเลย
ใครพาครอบครัว มากที่สุดครับ
กี่คนกี่คน
ไม่ใช่ครับเอาเฉพาะลูกครับ
เอาเฉพาะลูกนะคะเอาคุณพี่ออกมาพร้อมพยานเลย
เอาลูกนี่กี่แม่ครับเอาแม่เดียวหรือสองแม่ครับ
คุณพี่จะสร้างความร้าวฉาน
เอาจริงครับ
ก็ขอเชิญนะครับใครพาลูกมา มากที่สุด3คนขอเชิญครับ มาจากหัวหน้าครอบครัวรุ่นที่4ครับ ไม่ต้องอะไรครับ
ออกมาเลยค่ะแสดงตัวเลยเอาตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ขอบคุณครับน้องให้เสื้อพี่เขาไปเลย
เอาไปเลยค่ะ
ถ่ายรูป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  ถ่ายรูป ถ่ายรูป
เอามีอะไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคแค่นั้นได้แค่ไหนเดี๋ยวพูดกันนะ มีอะไรไหมครับใครจะมีอะไรที่สุด น้ำหนักตัวก็มาแล้วอายุก็มาแล้ว ใครเรียนนานที่สุดเอ้า
โอ้ใครเรียนนานสุด
ใครนะคะรู้ตัวว่าเข้าพร้อมเพื่อนนะคะจบพร้อมแพทย์ เชิญเลยค่ะเรียนนานที่สุดนะคะยิ่งเรียนยิ่งได้
เรื่องโจ๊กนะครับเรื่องโจ๊กใครอยากมาเอาเลยมาเอาเสื้อเลย เอามาเอาเลยเอาหัวหน้าฉันประธานรุ่นเหรอ
ครับ หลังจากรางวัลนี้แล้วนะครับเราจะเชิญทุกคนร่วมกันถ่ายรูปนะครับวิศวะร่วมกันถ่ายรูปเพราะว่าท่านที่เมื่อเช้าไม่ได้มานะครับแล้วบางคนจะรีบกลับนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันอีกทีหนึ่งที่บนเวที
กลัว8 ปีพอดี มีใคร8 ปีกับซัมเมอร์วะ
คุณพี่รับไปเลยค่ะเสื้อนะคะไม่ถ่ายรูปเหรอพี่
ขอเรียนเชิญเพื่อนวิศวะครับขึ้นบนเวทีร่วมกันถ่ายรูปครับก่อนที่จะ
และช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะ คุณพี่รุ่นวิศวะนะคะรุ่นที่ 24 ทุกท่านเลยนะคะภายในงานขึ้นมาถ่ายรูปค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย ขอเชิญค่ะคุณพี่ทุกท่านนะคะในรุ่น Engineer 24 KKU นะคะขึ้นมานะคะถ่ายรูปรวมกันนะคะทุกท่านเลยแล้วในโอกาสพิเศษนี้นะคะงานเลี้ยงรุ่นนะคะ ขอบอกกันเลยว่านะคะนานๆเราจะมีกิจกรรมแบบนี้จัดขึ้นทีนะเดี๋ยวนี้มีกล้องนะคะเขาเรียกว่ากี่ล้านพิกเซลก็ไม่สามารถนะคะจะเก็บรูปเพื่อนๆได้ครบหมดทุกคนในทุกๆวันนะคะดังนั้นในวันพิเศษแบบนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะขึ้นไปถ่ายรูปนะคะร่วมกันค่ะ
เย็ดแค่
แหมเสียดายเนาะไม่ได้เอ็นวินวาน <laughs> ขอถ่ายรูปเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะค่ะ หนูถ่ายให้ไหมหนูถ่ายให้ไหม
อ่ะแถวหน้าก็ได้ครับมาข้างหน้าครับมาข้างหน้า มาข้างหน้า
ไม่ใช่โฆษณากางเกงใน นอนเอาไว้นอนเอาไว้ ตีนตีน ตีน ตีนพลาดหน้า ตกลงมากี่คน เป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่ ไล่ไล่ไล่กดไล่
ใคร คุณอาจเชิญครับ
เอารุ่นเลยเอารุ่น เขารอมึงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขอให้กล้องหนึ่งครับวางอยู่บนโต๊ะ
ถ่ายอะไรก็ช่างขอให้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูกล้องหลังนะครับกล้องหลังกล้องหลังกล้องหลัง มานะครับเดี๋ยวดูกล้องหลังน้องสวยๆนะครับน้องพิมพ์ครับ
กูชอบตอนนี้แหละกูชอบ น้องถ่ายไปเรื่อยๆน้อง สักพี่ยังอยู่กับพี่น้อง เลิกถ่ายสักตี 3แล้วน้อง พี่ชอบอย่าเพิ่งลง โอ้ย
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ มอบหน้าที่ให้คุณ หัวปีป๋องต่อเลยนะครับ เด็กๆครับใครสนใจที่จะร้องเพลงนะครับเชิญเลยนะครับ
เมื่อกี้เห็นหน้าเจ้าอ่ะต้องเห็นตอนนี้นะเห็นหลังจากนี้สักชั่วโมงนี่หน้าซีดเลยนะ